พัสดุมาถึงแล้วนะครับ เป็นงานเหมา มาดูว่าจะเป็นอะไร นี่ครับ ส่งตรงจากสุโขทัย งานเหมา นี่ครับ เทปคาสเซ็ตครับ ผมจะเอามาปล่อยต่อนะพี่น้อง ตัวไหนที่ผมชอบผมก็จะเก็บสะสมไว้ หารายได้เสริมช่วงที่อยู่กรุงเทพครับ เริ่มต้นที่ 20 บาทครับ จนถึงหลักร้อย ราคาก็ประมาณนี้ครับ ค่าส่งก็ 50 บาทครับ ค่าส่ง 50 ทางไกลก็บวกเพิ่มจาก 50 ไปอีกนะครับ เพราะว่ามีจุดที่เป็นทางไกลนี่ค่าส่งจะแพงกว่าคนอื่นนะครับ อย่างเช่นจังหวัดอะไร ผมลืมแล้ว เชียงรายนะครับ ผมโดนมาแล้ว เชียงรายนี่ เชียงราย มาดูว่าชุดแรกนี่ผมจะขาดทุนหรือจะได้กำไรนะครับ ใครทันยุค 80 90 2000 เนี่ยครับ ยุ้ยญาติเยอะเนี่ย ช่วงผมเป็นเด็กดังมาก ทศพล หิมพานต์ มนต์สิทธิ์คำสร้อย พงษ์เทพกระโดนชำนาญ รอบหน้าค่อยว่ากัน ชุดนี้เป็นชุดรวมสามช่าหรือเปล่า ใช่ครับ ชุดรวมสามช่า ฝนจางนางหาย หนุ่มก่อสร้างตังเก จอรอคอย น้ำตาหอยทากนะครับ เฉลิมพลมาลาคำ แต่งงานเถิดน้อง อดีตรักบุญบั้งไฟ สุรพลสมบัติเจริญ โอ้โห ใครหาอยู่ เดี๋ยวผมขอเช็คของก่อนนะครับ แล้วจะโพสต์ขายอีกที สามโทน เสือธนพลนะครับ อันนี้อาจจะเก็บเอง ตัวไหนที่ผมชอบผมจะเก็บเองครับ ดูโง่ๆอัลบั้มนี้ ดูโง่ๆขอได้โปรดใจ นาตาลี นาตาลี ใครยังเล่นอยู่ก็กดติดตามไว้ครับ มีอีกเยอะนะครับ ที่บ้านผมก็มี ผมขนมากรุงเทพไม่ไหวแล้ว พอดีผมมาทำงานกรุงเทพ ก็เลย สั่งเอาแถวนี้ครับ คนที่เล่นด้วยกันครับ ก็เอามาต่อ มีตั้งแต่ ลูกทุ่งจนถึงลูกทุ่งสตริงเพื่อชีวิต มี สากล ปนมานิดหน่อยครับ ไวยพจน์ เพชรสุพรรณ รุ่ง สุริยา ตำนานเพลงเพื่อชีวิต ชุดพิเศษ มีคิดถึงพงษ์สิทธิ์ตลอดเวลา พงษ์สิทธิ์รางวัลในคนช่างฝัน ประมาณนี้ครับผม ดูกันไปยาวๆครับ นี่เพื่อชีวิตแบ่งมาฝั่งนี้เลย นี่สากลครับ สากล ผมไม่รู้จัก ใครจะเปิดฟังก่อน ใครที่ ชื่นชอบก็ กดติดตามได้ครับผม เดี๋ยวผมจะลงเรื่อยๆหลังจากนี้นะครับ คง ไม่ได้ลงเรื่องเกษตร อาจจะลงเวลากลับบ้านครับ หลังจากนี้ก็จะเป็น อาจจะเป็นเรื่องการเที่ยวเนี่ยครับ ท่องเที่ยว ลงเทปที่ผมสะสม ทั้งสะสมและขายนะครับ แล้วก็ ตลาดของเก่าเนาะ ผมอาจจะหาของเก่ามาขายด้วย ไปเดินตลาดของเก่าประมาณนี้ครับผม อะไรนี่ ทรายเจริญปุระ ปกสวยๆครับ ทาทายัง ทัด ณ ตะกั่วทุ่งครับ แอม เสาวลักษณ์ เบิร์ดธงชัย นี่ตลับแตกนะครับ อาจจะ เป็นที่ขนส่งหรือเปล่าหรือแตกมาก่อนแล้ว ก็ประมาณนี้ครับผม ใครที่เล่นเทปอยู่ก็ทักมานะครับ Facebook ผมก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ครับ เพราะว่าก็จะโพสต์ขายหน้าเฟซด้วย ที่อยู่ในหอตอนนี้ก็ประมาณ50ม้วน ก็ตอนนี้มีอยู่ประมาณ100ม้วนครับ ที่บ้านอีกก็ประมาณ200กว่าม้วนนะครับ ถ้าได้กลับบ้านมา ถ้าขนขึ้นรถมาสะดวกผมก็จะขนมาด้วยครับ ครับ เดี๋ยวมาลองดูปกสักอันหนึ่งเนาะ ว่าจะสวยไหม นี่ครับ ทัศนะตะกั่วทุ่ง ใครเกิดยุคเทปยุค 90 ก็คอมเมนต์มาได้ครับ ยุคนั้นเป็นยุคสำหรับผมยุคที่มีความสุขมากครับ ช่วงผมเด็กๆ นี่ ทรายเจริญปุระตอนเป็นสาวครับอย่างเฟี้ยว ขาตั้งกล้องก็ไม่ได้เอามา คงจะได้ซื้อใหม่อยู่ที่นี่ครับ ไม่มีอะไรครับ แค่ต้องการหาตังค์หารายได้เสริม ใครชอบก็ติดตามไว้ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ แล้วผมก็อาจจะโพสต์ขายหน้าเฟซแล้วก็ในกลุ่มครับ ครับ ก็เรียงแล้วประมาณนี้ครับ สวยงาม สวยงาม มาลองเพื่อชีวิตนะครับ ผมชอบทุกเพลงเลยในนี้ ตอนนี้น่าจะเก็บไว้เองครับ
โบใส่เสื้อสีไพรน้ำใจ
เป็นซาวเบลของจีนนะครับ สั่งมาจาก Shopee ก็ใส่ถ่าน AA 2 ก้อนนะครับ ตัวนี้ตอนผมสั่งมามัน600กว่าบาท ตอนนี้ผมตัวเสียบชาร์จนี่ไม่ใช่ตัวชาร์จนะครับ เป็น Type C เสียบตรงมาจาก power bank ถ้าไม่ใส่ถ่านก็ทำเหมือนผมครับ power bank เลย มีช่องเสียบหูฟังให้ เสียบออกเครื่องขยายได้ครับ ถ้าลำโพงติดตัวมาเสียงไม่ค่อยดี ประหยัดไฟด้วยนะครับ ประหยัดไฟมาก อันนี้ผมยังไม่ได้ชาร์จมา ผมเปิดฟังทุกวันเลยครับเนี่ย อันนี้น่าจะเนี่ยครับ 5 วันแล้วเนี่ยยังเต็มร้อย ผมฟังช่วงเลิกงาน ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด